ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับป้าคำเนาะค่ะ ป้าคำนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ9339เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันค่ะฝันต่องวดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ป้าคำก่อนสิฝันป้าคำไปหน้าเนาะค่ะก็มีเจ้าที่เจ้าทาง นำมาเนาะค่ะตกแลงมาเพิ่นก็มาฝันค่ะ ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทาง มาจ้างไปปลูกมันเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาจ้างไปปลูกมัน ให้4 ไร่ ให้ปลูกแล้วในภาย3 มื้อเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่ากะจ้างไปสามคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ จ้างไปสามคน ประคำว่าประคำบ่มีรถค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าบ่มีรถก็เหาะไปเพิ่นว่าประคำเคยเหาะอยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของประคำสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
ค่ะมื้อนี้จะได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประคำเนาะค่ะ งวดเบิ่งหันกากบ้านเลขที่เขาเต็มๆเนาะป่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของประคำ เพิ่นฝันต่อวีกงวดนี้เพิ่นสิให้แนวทางทางผู้ชมทางบ้านแนวใดก็มาฟังเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของประคำค่ะฝันว่าจังไดป่ะ
ฝันว่าเขามาจ้างไปปลูกมัน
ค่ะ
ไปปลูกมันให้แน่แม่เพิ่นว่า ก็เลยว่า โอ้ยไปจังใด ไปจังใดต้องมีแนวสิไปหอไปตัวเคยหออยู่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าประคำนี่เคยหอ
เคยหออยู่เพิ่นว่า เคยหออยู่ก็หอไปตัวเพิ่นว่า บานี้คันไปนั่นเพิ่นว่าไปอันนี้เด้อเพิ่นว่า เอาสามคนจ้างสามคนให้ได้3 มื้อแต่ว่า4 ไร่ให้ได้3 มื้อปลูก4 ไร่เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าจังซี่
ค่ะ
แต่ว่าไปนำกันนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเบิดทุกคน
บ่ทันได้ไป แต่ว่าเพิ่นบอก
แต่ว่าเขามาจ้าง
เพิ่นบอกประคำผู้
เขามาจ้าง
ค่ะ
เดียวแม่นบ่
แม่นเพิ่นว่าเอาหมู่ไปนำให้มันได้สามคนปลูกให้ได้3 มื้อ
ค่ะ
3 มื้อ4 ไร่เพิ่นว่าบัดสุดท้ายนั่น
ค่ะ
แต่ว่าตามความจริงเนาะป้าคำเนาะถ้าคนสามคนนี่ปลูกมันนี่มื้อเดียวก็แล้วเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นกำชับ
บ่พอหันมือคัน4 ไร่น่ะบ่พอหันมือ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
4 ไร่
ค่ะ
เพิ่นกำชับคักกำชับแน่ว่าให้ปลูกให้ได้3มื้อ
สามคน ปลูกให้ได้3 มื้อ4 ไร่เพิ่นว่า
จั่งให้แล้ว
ค่ะ
สามคนนี่ปลูกให้ได้3 มื้อ4 ไร่
ความเป็นจริงนั่นมันบ่พอ3 มื้อเนาะ
มันบ่พอ3 มื้อ
ค่ะ
สองคนก็บ่พอ3
มัน
มื้อเนาะ
บ
ค่ะ
่
อันนี้เพิ่นให้สามคน
พอ ให้สามคน 3 มื้อ4 ไร่เพิ่นว่าบัดสุดท้ายนั่น
อืมค่ะ
เพิ่นว่าเท่านี้
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาจ้าง
ผู้หญิงยืนอยู่หันนั่นยืนอยู่หน้าบ้านนี่
ยืนอยู่หน้าบ้านประคำนี่บ่
ก็บอกว่าไปปลูกมันให้แหน่จักสิไปจังไดบ่มีรถก็เลยว่าพ่อบ้านเพิ่นก็บ่ไปนำ
เพิ่นก็เอิ้น
ค่ะ
ก็ชวนพ่อบ้านเพิ่นก็บ่ไปนำก็เลยว่าห่วยเจ้าเคยหออยู่ตัวเพิ่นว่าก็หอไปตัวเพิ่นว่าจังซี่เคยหออยู่เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เคยหอยังบ่ได้เอ้ยผู้ข้าบ่เคย
แต่ว่าเพิ่นเอิ้นป้าคำว่าแม่
ค่ะ
รุ่นราวอายุจักปีป้าคำผู้เพิ่นมาจ้าง
ก็รุ่นน้อยๆรุ่นโตนี่แหละ20นี่แหละประมาณ20นี่แหละ
อืม
รู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่
ก็
คุ้นบ่
บ่คุ้นบ่เคยเห็นสิอาจจะนำมาจ้างนะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไปหน้าเมื่อวาน
แปลว่าแปลว่าประคำไปหน้าเมื่อวานนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ แปลว่า
นำมาจ้างที่
ผีเนาะค่ะเนาะ
อาจ
เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
จะเป็นเพิ่นนั่นล่ะ
อาจสิเป็นผู้เพิ่นอยู่นานั่นล่ะเนาะเพิ่น
เพิ่นอยู่หน้าล่ะเพิ่น
ค่ะ
เปลี่ยนมาใหม่แปลงมาใหม่
ว่ามานำมา นำมาเพิ่นว่าไปจ้างอันนี้ไปปลูกมันให้แหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าประคำนี่ได้ยินข่าวว่าถ้าไปหน้านี่สิฝันโดดแม่นบ่
แม่น พันทุกเที่ยว
ถ้าไป
ค่ะ
ไปถ้าไป
ไปแล้วกลับมาเนาะ
กลับมาตอนแรกก็พันคือเก่า
งวดที่ผ่านมาก็เพิ่นก็นำมาแต่งข้าวให้กินเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มาจ้างไปปลูกมันล่ะ
มาจ้างไปปลูกมันอีกว่าแม่นเพิ่นสิให้ตัวเลขตัวนี้บ่ คิดว่า
ตัวใดคุณป้า
334นี่แหล้วเนี่ยเพิ่นว่าให้ปลูก3คนให้ปลูก3มื้อ4 ไร่เท่านั้นมันสิปลูกได้เพราะ3มื้ออยู่บ่คนมื้อเดียวมันก็แล้วได้3คน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าบ่แม่นเพิ่นบอกเลขเนาะ
ค่ะเพิ่นสิให้ตัวเลขเนี่ย
เพิ่ นบอกเลขชัดๆปะ
คิดว่าเพิ่นบอกเลข
เพราะว่า เคยปลูกแล้วเนาะ
ค่ะ
4 ไร่เท่านั้นมันสิพอเบิดบ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะแปลว่าเพิ่นให้แนวทางเรามาแล้วล่ะค่ะคุณป้า
ให้แนวทางให้โตเฮานี่ละมา
วันนี้ ส่วนตัวคุณป้านี่รับงานจากเพิ่นหรือยัง
รับละเนาะก็ว่าสิไปเพิ่นว่าให้หอไปก็สิหอไปคัน
อืม
ในผันนั่นสิหอไป
ในความฝันก็สิหอ
สิพาหมู่หอไป
โอ้เพราะว่าเพิ่นว่าปลาค่ำนี่หอเป็น
คิดว่า หอเป็นเคยหออยู่ตัวเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เอ้าก็เลยว่ามาตื่นมื้อเช้านี่ก็เลยหัวอยู่ก็เลยว่ามาเว้าให้พ่อใหญ่ฟังเคยหอตัวก็เคยให้เลขหอขึ้น
อืม
ต้นไม้ต้นหยังอยู่เพิ่นว่าหอขึ้นอยู่เรื่อยเพิ่นว่า
อืมค่ะ อื
หอหอดไปเอาอัน
ม
สายสิญจน์ให้พระ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ป้าเหาะขึ้นแต่ว่ามีแต่บอกว่าให้เหาะไปเนาะ
ให้หอไป
แต่ว่าตัวเลข
เนาะ
สามคนสามมื้อสี่ไร่นี่ยังย้ำอยู่จั่งซั้น
ก็ย่ำอยู่ซ้ำนั่น
อ๋อ
ก็ยังว่าให้ไป3 คนให้จ้างเอาหมู่นำ
หรือเป็นแม่หญิงมันสิตองสีคือบ่ปะ
ยัง 334เดี๋ยวล่ะ
ค่ะ
คิดว่า
ค่ะ
แม่น
เนี่ยเพิ่นว่ามาน่ะว่าแม่เพิ่นว่า อัน ไปปลูกมันให้ในเด้อเพิ่นว่าเอา3คน เอา3คน
ค่ะ
ให้ได้3มื้อเด้อปลูก3มื้อได้จ้าง3มื้อ4 ไร่เพิ่นว่าประสุดท้ายน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ย้ำไปจังซี่
ค่ะ
ก็เลยว่าเออไปก็สิไปดอกก็เลยว่าเอาไปมาหมาผัด <laughs> หมาเราเคาะประตู
โอ้หมาอยู่บ้านบ่ค่ะ
หมามันอยากเข้าหมามันอยากเข้าในเฮือนมันสิแจ้งอะนะหมามันเคาะประตูก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
ฝันก่อนสิแจ้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตี 3ตี 4นี่
ประคำนี่เลย ประคำนี่ได้ลงมาหน้ายามใดนี่ประคำเวลาประคำกินข้าวประคำได้เอาให้เพิ่นกินนำบ่คะ
ให้กินเมื่อวานก็ให้กิน
ให้กินทุกเทื่อเลยบ่คะ
ให้กินทุกเทื่อถ้าได้ไปถ้าบ่ได้ไปก็คือบ่ได้กินก็อดเอาถ้ากินมาแต่ก่อนก็กินก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยบอก
บอก
ขาบได้บ่ได้ให้เพิ่น
ไม่ให้เบิ่งเขาเบิ่งน้ำให้น้ำ
ขาบได้บ่ได้ให้เพิ่นกินก็บอก
บ่ได้
หรือบ่ได้เอาข้าวเอาน้ำไปจังซี่
ก็มีขนมมีหยังไปต่างหาก
ต้องเอาไป
ต้องเอาไป
แปลว่าประคำไปหน้าทุกเทื่อนี่ต้องมีของกิน
ค่ะ มีแนวให้กินเนาะ
มีของกินอันนี้ตั้งแต่ก็มากไม้
ติดมือเนาะค่ะเนาะไป ฝากเนาะค่ะเนาะ
บางม่วงบางหยังห้างกับปานนะห้างกับว่าง
อืมค่ะ
ก็ที่แม่นในหันละนำมาจ้าง
เพิ่นมา เพิ่นมาผู้เดียวบ่ป้า
มาผู้เดียวแต่ว่ามาจ้างนะ
ค่ะ
มายืนแม่เพิ่นว่าก็เลยยืดข้อซองเพิ่นอยู่ก็เจ้าของก็อยู่เฮือนนี่แหละยืดข้อซองมึงไผมาเอิ้นก็เลยว่านะยืดข้อซองมึง
ค่ะ
อือฮึ
ไปปลูกมันให้แน่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้าก็บอกว่า
ปลูกจัก3 มื้อเด้อเพิ่นว่าจังซี่ เจ้าของก็ว่าเจ้าของอันสิไปจังไดเจ้าของบ่มีแนวสิไปรถสิไปก็บ่มี เพิ่นก็ว่าห้วยเคยหออยู่ตัวเพิ่นว่าเคยหอก็หอไปตัวเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็หัวยิ้มเปื่อยเปื่อย
ทุกเที่ยวนี่คือจังสิฮู้ว่าปลาค่ำนี่เคลื่อนไหวจังไดปลาค่ำนี่ฝันว่าได้หอเพิ่นก็สิเห็นเนาะ
จึงหูตัวในเพิ่นมานำอยู่ตลอด
ค่ะ
ค่ะ ไป
ย้ำอยู่เรื่อยย้ำอยู่เรื่อยนะว่า3 มื้อว่า 3 มื้อ3
ค่ะ
คน4 ไร่นี่นะมันจะ
ค่ะ
ค่ะ
มาของใจ
ก็เงือดเนาะ
อืม
ก็เงืด
เพราะว่าเราปลูกแท้ๆก็บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงมื้
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะฮอดเที่ยง
ค่ะ
ค่ะ
4 ไร่เท่านั้น3 คน
ค่ะไปไสมาไสเพิ่นก็คือสิแนมประคำอยู่เนาะ
ค่ะ
แนมคิดว่าสิแนมนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะไปหน้ายามใดนี่ก็ยามมะแลงมาก็มาฝัน
ยามแลงมาตองเลยยามแลงก็มาตองเลย
บัดนี้
ค่ะ
งวดนี้เท่าที่ป้าฝันนี่มีตัวเลขเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้บ่คะ
บ่มีก็พอฝันแค่นี้เอาตัวนี้ล่ะ
เอา คุ้มเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ ปลาค่ำก็เสี่ยงเบิ่งนี่เด้อ
เพราะว่า
ค่ะ
คุณป้าเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมถ้า ว่าแม่นบ่มีแทบบ่พลาดเนาะคุณป้าเนาะแต่ว่ารอบนี้เพิ่นก็มาเรือนอีก
ค่ะ มางานอีกแต่ว่าเพิ่นยืนอยู่ฝั่งพุ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาฝั่งนี้แต่ว่าแม่ก็อยู่ฝั่งนี้บัดนี้เพิ่นก็ยืดข้อเบิ่งอะนะ
ก็บ่แน่เนาะ บ่ได้ข้ามมาเรือนเนาะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เอิ้นใส่บ่คุณป้า
เอิ้นว่าแม่ได้ล่ะก็คิดว่าอยู่หน้า
อื มค่ะ
คิดว่าอยู่หน้านำมา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
มันเงืดมันเงืดตัวว่าให้ปลูก3 มื้อ3 คน4 ไร่นี่นะบัดลงสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าความเป็นจริงก็ ครึ่งมื้อก็แล้วเนาะเพราะว่าถ้าสามคนเนาะ
เออ มันสิพ่อเบิดอีหยังก็เครื่องมือกินข้าวเที่ยงก็แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็
ตัว
ค่ะ
เอาบ้านเลขที่ติดไว้อีก
ค่ะ
จักรอบหนึ่งเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาเอิ้นอยู่เรือนเนาะ
เพราะว่า บ้านเลขที่คุณป้าบ้านเลขที่ 39ค่ะ
39
อายุคุณป้าเด้ค่ะ
63ย่าง64
ค่ะ เอาอายุคุณป้านำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ความฝันของคุณป้ามีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
ค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าคำหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้คุณป้ากับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ค
ขอบ่
ะ
ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ ประคำนี่ก่อนเพิ่นสิฝันเนาะค่ะ เพิ่นกะในเมื่อหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เมื่อหน้าแต่ว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนำมาเนาะค่ะ เพิ่นกะตกแรงมาเพิ่นกะเลยมาฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ฝันว่าเจ้าที่มา บอก ให้ไปปลูกมันให้เนาะค่ะ มาจ้างไปปลูกมันให้ เพิ่นกะว่าจ้างเอาแต่ผู้หญิงค่ะท่านผู้ชมจ้างเอาแต่ผู้หญิง แต่ว่าให้ไปสามคนเพิ่นว่าเนาะค่ะก็ให้แล้วในภาย3 มื้อ เนื้อที่เพิ่นกะ4ไร่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขของเพิ่นกะ334อายุของประคำกะ63ย่างเขา64ค่ะบ้านเลขที่เพิ่นกะ39เนาะค่ะกะ16มิถุนา2567ค่ะกะให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมาลำลำเรื่อยๆแห้งๆปังๆไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ใส่กะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ